ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องดูโรสที่มา ร่วมนมัสการกับเรา ผมก็คุ้นเคยกับโลกอสนะเรือโลกอส และดูโรส ทั้งสองลำขึ้นมาแล้ว นะที่คลองเตย ลำใหม่ยังไม่เคยได้ขึ้นนะดูโรสลำอันนี้น่าจะเป็นลำใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมานะได้ไปขึ้นก็ ดูโรสกับไวแวม เขาเป็น tag team มันอยู่นะในการสร้างคนในการที่จะออกประกาศข่าวประเสริฐนะครับนั้นเราขอบคุณเจ้าเรามี ภราดรผู้ร่วมงานหลากหลายพื้นที่เป้าหมายสูงสุดคือแสดงความรักของพระเจ้าที่มีต่อคนทั้งโลกนะครับ โรงพยาบาลคริสเตียนและโรงพยาบาลคริสเตียนอื่นทั่วไปเนี่ยเป้าหมายสูงสุดในการตั้งโรงพยาบาลคือแสดงความรักของพระเจ้า นะครับอันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดเลยนะครับทำอย่างไรก็ได้ให้ความรักของพระเจ้าแตะสัมผัสกับชีวิตของคน และการรักษาพยาบาลก็ถือว่าจะเป็นอะไรการแสดงได้ง่ายที่สุดนะฮะคือการช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยให้รับการรักษาให้หายและคนเจ็บคนป่วยเนี่ยมาปั๊บไม่มาแค่ร่างกายป่วยนะจิตใจก็ป่วยตามมาด้วยอ่าความวิตกกังวลอะไรต่างๆพวกนี้จะเกิดขึ้นตามมาและเราถ้าเราสามารถดูแลจิตใจเขาได้ดีนะครับร่างกายเขารับการรักษานะเป้าหมายในการแสดงความรักของเราเนี่ย เป้าหมายไม่ไม่เพื่อเพื่อต้องการแฟนคลับ นะฮะธุรกิจอื่นๆอาจจะทำต่างเพื่อให้ลูกค้าเกิดความประทับใจเพื่อเป็นแฟนคลับ แต่ว่าความรักของพระเจ้าเราต้องการแฟนคลับเราต้องการให้คนสัมผัสได้ความรักของพระเจ้าจริงๆและเมื่อเขาพบว่าความรักพระเจ้าแล้วก็เป็นประโยชน์ของเขา นะอันนั้นคือสิ่งสำคัญนั้นเป้าหมายของโรงพยาบาลไม่การทำอะไรเพื่อให้คน ติดใจโรงพยาบาลหรือเป็นอะไรต่างๆเนี้ยแต่อยากให้คนพบกับความรักพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าถ้าคนได้พบกับความรักของพระเจ้านั้นคือประโยชน์สูงสุดที่เขาจะได้รับ จากพระเจ้าโดยตรง มาเราโรงพยาบาลเป็นพันธกิจหนึ่งที่สื่อสารความรักของพระเจ้าออกไป และเมื่อพูดถึงเรื่องของ การแสดงความรักเนี่ย โรงพยาบาลเนี่ยทำได้ง่ายสุดเพราะว่าเนื่องจากจรรยาบรรณของแพทย์พยาบาลคนทำงานด้านนี้เป้าหมายสูงสุดคือการมีใจรักพร้อมช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากเกี่ยวเรื่องของความเจ็บความป่วย ใจมาละครึ่งหนึ่งนะฮะ นี่ก็ต่อไปให้ถึงสุดว่าทำยังไงให้ความรักความห่วงใยนั้นมันไปถึงที่สุดนะนะฮะรักให้มันถึงที่สุดและการแสดงออกถึงการดูแลคนเจ็บคนป่วยต่างๆเนี่ยมันก็จะออกมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนั้นสิ่งที่มองเห็นได้คำว่ารักจนถึงที่สุดเนี่ย หรืออีกใช้คำพูดหนึ่งก็ได้ รักจนหมดใจ นะฮะในพระคัมภีร์ที่ ผมได้อ่านพระคัมภีร์ยัง ยังไม่ได้อ่านนะเคขอไปผมนึกว่าอ่านไปแล้วนะขออ่านพระคัมภีร์หน่อยนะฮะอ่านพระคัมภีร์หน่อยนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยบอกว่าก่อนถึงงานเทศกาลปัสกาพระเยซูทรงทราบว่าถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะทรงจากโลกนี้ไปหาพระบิดา พระองค์ทรงรักบรรดาคนของพระองค์ที่อยู่ในโลกนี้พระองค์ทรงรักเขาทั้งหลายจนถึงที่สุดนะครับในข้อที่สองว่าขณะเมื่อรับประทานอาหารอยู่นั้นอาหารเย็นอยู่นั้นมารได้ดลใจยูดาสบุตรซีโมนอิคาริโอตได้ให้ทรงทรยศพระองค์แล้ว พระเยซูทรงทราบว่าพระบิดาประทานทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์และทรงทราบว่าพระองค์มาจากพระเจ้าและจะไปหาพระเจ้า พระองค์ทรงลุกจากการเสวยอาหารทรงถอดฉลองพระองค์ออกวางไว้แล้วทรงเอาผ้าเช็ดตัวคาดเอวของพระองค์ แล้วทรงเทน้ำลงในอ่างและทรงเอาน้ำล้างเท้าของพวกสาวกและทรงเช็ดผ้าทรงเช็ดด้วยผ้าที่คาดเอวของพระองค์ไว้นั้น คำพูดสำคัญว่าพระเจ้าพระเยซูทรงรักพวกของพระองค์ จนถึงที่สุดรักสาวกอะจนถึงที่สุดหรือจะใช้คำว่ารักอย่างหมดใจนะครับคำว่ารักจนถึงที่สุดหรือรักอย่างหมดใจแปลว่ายินดีทำทุกสิ่งโดยไม่หวังผลตอบแทน นะฮะถ้ามันรักจนถึงที่สุดเมื่อไหร่รักจนหมดใจเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยจะทำให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะโรงพยาบาลคริสเตียนก็เป็นจุดแบบนั้นเราทำให้ไม่หวังผลตอบแทนที่เราหวังมีเรื่องเดียวเลยหวังให้เขาพบกับเจ้า ได้รับสิ่งดีจากพระเจ้านะครับนั่นคือจุดกำเนิดของเราและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรียกว่า uh, the spirit of the second mile นะครับการจะมีไมล์ที่สองเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการรักจนถึงที่สุด ถ้ารักไม่ถึงที่สุดเนี่ยไมล์ที่สองมายากนะ นะฮะไมล์ที่สองมายากแต่ถ้ารักจนถึงที่สุดได้มาไมล์ที่สองมาได้นั่นการแสดงออกของคนที่รักหมดใจถามว่าเป็นแบบไหนอันดับแรกเลยนะครับ คนที่รักใครสักคนหนึ่งอย่างหมดใจเนี่ยจะไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ความหมายนะครับนะพระเยซูเนี่ยทรงทราบนะก่อนจะถึงงานเทศกาลปัสกาเนี่ยพระเยซูทรงทราบว่าถึงเวลาที่พระองค์จะจากโลกนี้ไปหาพระบิดานะครับ อันนั้นคือสิ่งสำคัญพระเยซูรู้ว่าเวลากำหนดมาถึงแล้วแล้วก็คนที่พระองค์รักนะก็ต้องจากจากพระองค์คนที่พระองค์รักไปนั้นสิ่งใดก็ตามแต่ที่มีความจำเป็นพระองค์ต้องรีบเร่ง นะฮะผมว่าโรงพยาบาลเนี่ยงานของโรงพยาบาลทุกอย่างงานรักษาคนเนี่ยเป็นงานเร่งรีบหมดนะฮะ เร่งรีบอยากให้เขาหาย อยากให้คดีขึ้นนะครับนะฮะเราดีใจที่คนอยู่กับเรานานเพราะเป็นรายได้แต่เราก็ไม่ได้ดีใจที่เขาป่วยนานเราต้องการเห็นใครป่วยนานเราอยากจะเห็นเขาหายและออกจากโรงพยาบาลด้วยความอะไรด้วยความปิติยินดีอันนี้คือความสุขของเรามากกว่าไอ้การเขาอยู่กับเรานานเนี่ยไม่ใช่ความสุขของเรานะฮะแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่เขาหายเขาดีใจญาติโยมเขาดีใจนะครับแล้วก็ก็ขอบคุณโรงพยาบาลแล้วก็จากไปด้วยความยินดีอันนี้คือความปรารถนาของเรามากกว่านะฮะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราทำแบบเร่งรีบคำว่าเร่งรีบคือว่าไม่ใช่ลุกลี้ลุกลนว่าทำแบบพยายามทำไงตามแต่ให้คนหายเร็วที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ นะฮะนั่นคือส่วนสำคัญที่มองเห็นเพราะว่าการที่เขาไม่หายผู้รักษาก็ทุกข์ใจผู้ป่วยก็ทุกข์ใจนะ ผู้ป่วยทุกข์ใจเนี่ยผมมีช่วงหนึ่งไปทำข้อศอกเลยนะเออมันไม่หายมันก็ทุกข์ใจคนดูแลผมก็ทุกข์ใจด้วยนะตอนนี้หายดีเรียบร้อยแล้วเราขอบคุณพระเจ้านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็หนุนใจนะครับว่าถ้าเรารักใครถึงที่สุดเนี่ยอย่าปล่อยปละละเลยให้มันเลื่อนช้า หลายคนแสดงความรักช้าเกินไป การแสดงความรักของพระเยซูคุณฟังเนี่ยพยายามทำให้เร็วอย่ารอนะฮะมีโอกาส การแสดงความรักมันไม่สูญไม่เสียหายอะไร นะฮะมันไม่เพราะว่าเราเราไม่ได้ประกาศศาสนา คริสเตียนเนี่ย เราพูดกันตรงไปมาเราไม่มีศาสนาหรอกนะฮะเรามีแต่พระเจ้าที่รักเรา และเราพูดถึงเรื่องพระเจ้าที่รักเรา และเราอยากจะเห็นคนที่ได้พบกับพระเจ้าที่รักมนุษย์อย่างเต็มขนาดรักจนถึงที่สุดเนี่ยยอมทุกอย่างเพื่อเรา นั้นพระเยซูก็ยอมทุกอย่างเพื่อเรายอมเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อเรายอมทนทุกข์ทรมานเพื่อเรายอมตายเพื่อเราสุดท้ายพระองค์เป็นจากความตายเพื่อเราเพื่อจะช่วยเราอันนั้นคือสิ่งสำคัญให้มองเห็นภาพว่าการทำต่างของเราเนี่ยต้องเร่งรีบไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะฮะก็เคยใช้คำพูดนี้บ่อยแล้วว่าการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยคนไทยมีความหมายสองความหมายนะความหมายที่หนึ่งว่า อย่าขี้เกียจ นะฮะอย่าขี้เกียจรีบทำมันเสร็จๆซะอันที่สองคือว่า พรุ่งนี้ อาจจะไม่ได้ทำนะฮะพรุ่งนี้อาจจะไม่ทำ และส่วนตัวเนี่ยเจอเรื่องนี้บ่อยนะครับในถ้าเป็นสีบายนะ บางทีสมาชิกป่วยนะเราจะจะไปเยี่ยมเขานะ เราบอกอืม วันนี้ไม่ค่อยสะดวกไปพรุ่งนี้ดีกว่านะฮะ <laughs> พรุ่งนี้เขาไปแล้ว พรุ่งนี้เขาไปแล้วเมื่อเร็วนี้ก็เจอนะเร็วนี้ก็เจอคนเก่าคนแก่ไปเยี่ยมที่บ้านเรียบร้อยแล้วเขาไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ตัดสินใจว่าเราเดินทางบ่อยไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปละอ้าวนะฮะกลางคืนดึกๆโทรมาหาละไปอยู่กับพระเจ้าเรียบร้อยแล้วเออพรุ่งนี้มันอาจจะมีโอกาสได้ทำ นะฮะ เขาอาจจะจากเราไปก่อนหรืออีกอันหนึ่งเราอาจจะจากเขาไปก่อนนั้นทุกอย่างต้องเร่งรีบคำว่าเร่งรีบว่าทำให้มันเร็วที่สุดทำให้มันดีสุดเท่าที่สามารถทำได้นะครับนะฮะสองนะคนที่รักใครจนถึงที่สุดรักจนหมดใจเนี่ย เขาจะรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนพระเยซูทรงทราบว่าพระบิดาประทานทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ นะพระเยซูทรงรู้ว่าพระเจ้าปรารถนาให้พระองค์ทำอะไรแบบไหนอย่างไร นะครับเราทั้งในทั้งหลายแต่ละคนมีบทบาทหน้าที่แพทย์พยาบาลเจ้าที่บุคลากรต่างๆเนี่ยเรารู้ว่าบทบาทหน้าที่ของเราคืออะไร ขอให้ทำให้ดีที่สุด นะฮะทำให้เต็มที่เพราะทุกส่วนมีความเกี่ยวข้องกับการแสดงความรักของพระเจ้าการแสดงความรักของพระเจ้าไม่เป็นต้องหน้าต่อหน้าแบบนี้ นะฮะการเกี่ยวข้องการเกี่ยวโยงในทุกส่วนของแผนกเนี่ยมันเกี่ยวโยงถึงตัวคนไข้หมด ไม่มีสักแผนกหนึ่งไม่เกี่ยวข้องคนไข้ทุกแผนกมันเกี่ยวข้องคนไข้หมดเพียงแต่อยู่เบื้องหน้าอยู่เบื้องหลังนะฮะทำหน้าที่ให้ดีสุดมันจะมีผลไปถึงคนไข้ทันทีเขารู้เขาไม่รู้ไม่ใช่ปัญหาแต่เรารู้ว่าถ้าตรงไหนตรงที่ใดมันขาดไปปั๊บเนี่ยมันมีปัญหาทันทีนะเอกสารขาดไปมีผลกระทบต่อ คนไข้ใช่ไหมนะฮะแค่เอกสารหน่อยยังมีผลกระทบละ ทำให้ไอ้ความชื่นชมดีที่จะหายโรคกับมีความมันเหนื่อยมารอเรื่องการเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นคือว่าถ้าเราทำให้ดีสุดทำบทบาทหน้าที่ดีสุดพระเยซูก็ทำบทบาทหน้าที่พระองค์ให้ดีสุดการสอนการบอกกล่าวเรื่องของสาวกนะฮะทำให้เต็มที่เท่าที่ทำได้เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าวันนี้พรุ่งนี้เขาจากไปหรือเราจากไปขอทำให้ดีสุดนั่นคือสิ่งสำคัญที่อยากหนุนใจให้มองเห็นนะครับสุดท้ายนะครับ คนที่รักจนถึงที่สุดหรือรักจนหมดใจจะไม่รังเกียจในการทำสิ่งที่ต่ำ และ งานของโรงพยาบาลเนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับงานที่ไม่น่าทำนะนะนะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยทุกวันนี้เราอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บนะ ใช่ไหม เป็นงานที่ใครๆไม่อยากอยู่ถามให้เขามาดูคนไข้ใครอยากมาดู แต่แพทย์พยาบาลต้องดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องอัตราการเสี่ยงต่อการติดเชื้อมีสูงหน่วยงานของเขาต่างเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นนะนะฮะแหล่งของเชื้อโรคก็อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยแต่ทำไมเราอยู่นะครับหนึ่งและโอเคเรื่องของอาชีพการงานสองเราอยู่ด้วยความรัก ถ้าเป็นแค่อาชีพการงานไม่มีความรักนะเราอยู่ไม่ทนหรอก นะฮะเราอยู่ไม่ทนแต่พอมีความรักทำให้เราอยู่ทนอยู่จนถึงที่สุดนะฮะอะไรก็ได้และเนื่องจากเราขอบคุณเจ้ามีพระเจ้านะในคัมภีร์ตัวนี้พระองค์ก็ทรงลุกจากอะไรการเสวยอาหารและทรงถอด ฉลองพระองค์ออกวางไว้และทรงเอาผ้าเช็ดตัวคาดเอวของพระองค์แล้วเทน้ำลงในอ่างและทรงเอาน้ำล้างเท้าของพวกสาวกและทรงเช็ดด้วยผ้าที่ทรงคาดเอวไว้นั้น คือพร้อมทำทุกอย่างด้วยความยินดีแม้ว่างานนั้นเป็นงานต่ำเท้าเป็นสิ่งที่ต่ำ และเท้าก็เป็นสิ่งที่สกปรกที่สุดเพราะเปิดฝุ่นต่างๆมากมายก่ายกองอะไรต่างๆนี่นะนั่นคือสิ่งสำคัญแต่พระเยซูแม้รักจนถึงที่สุด ให้ทำอะไรก็ได้ นะฮะและพระองค์ที่ทำกับสาวกเนี่ยพระองค์ไม่ทำเพื่อเอาใจสาวก นะฮะหนึ่งแสดงความรักสองพระเยซูอยากให้สาวกทำแบบนี้กับคนอื่น นั้นพระองค์จึงพูดกับพระสาวว่าท่านเรียกเราว่าพระอาจารย์ท่านเรียกถูกแล้วเราเป็นอาจารย์ของท่าน ท่านเราเรียกว่าองค์พระเจ้าถูกแล้วเราเป็นพระเจ้าของท่าน ถ้าองค์พระเจ้าหรือพระอาจารย์ท่าน ล้างเท้าท่าน ท่านควรจะล้างเท้ากันและกัน นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญนั่นในชีวิตของคริสเตียนเราเนี่ยเรารู้ว่าพระเจ้ารักเรามากขนาดไหนยอมทุ่มเทชีวิตของเรา ให้กับเรามากขนาดไหนหน้าที่ของเราคือทำอย่างนั้นกับคนอื่น เพราะพระเยซูตรัสว่าจงรักคนอื่นเหมือนอย่างที่เรารักท่านนั่นคือสิ่งสำคัญถ้าทำเนี่ยคือไมล์ที่สองที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราถ้าไม่รักจนถึงที่สุดนะมันไม่มีอาการพวกนี้เกิดขึ้นหรอกอ่าและอาการนี้เกิดขึ้นจากที่ว่ามันมีไมล์ที่สองเพราะไมล์ที่สองเป็นไมล์ที่ไม่หวังผลตอบแทน ไมล์แรกนะฮะไมล์มีค่าตอบแทนก็ต้องทำให้ดีที่สุดแต่ไมล์ที่สองเป็นไมล์ที่ไม่มีค่าตอบแทน นะฮะทำด้วยความเต็มใจทำด้วยความเสียสละนั้นก็หนุนใจให้ทั้งหลายมองเห็นว่าถ้าเราจะก้าวสู่ไมล์ที่สองสิ่งที่เราทำไม่ได้และโรงพยาบาลทำได้ง่ายสุดเพราะพื้นฐานของเราคือใจเมตตานะครับการแสดงออกคนที่รักหมดใจก็คือว่าไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ความหมาย เราจะดีดูแลคนที่รักแบบจดจ่อในทุกเสี้ยวของวินาที นะฮะไม่ให้ผ่านพ้นไปนะครับเราจะรู้บทบาทหน้าที่ของเราที่มีต่อคนที่เรารัก จะดูแลเขาแบบไหนจะทำเขาแบบไหนทำอะไรต่างแต่เพื่อไม่ให้เขาเสียประโยชน์ให้เขาได้สิ่งที่ดีสุดให้เขาได้รับความรักเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมนะครับและเราก็จะไม่รังเกียจในการทำสิ่งต่างไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะเรารักเขาไม่ว่าต่ำขนาดไหนเราก็จะทำนะฮะอันนี้คือสิ่งสำคัญเหมือนพ่อแม่รักลูกนะไม่ว่าลูกจะสภาพแบบไหนอย่างไรพ่อแม่ก็พร้อมแหละพ่อทำตามทุกอย่างนะฮะคนอื่นอาจจะรังเกียจแต่พ่อแม่ไม่เคยรังเกียจนั่นคือสิ่งสำคัญในหน่วยงานของโรงพยาบาลเหมือนกันคนไข้จะมาสภาพแบบไหนเนี่ย เราพร้อมรับด้วยใจยินดีเพราะเราอยากเขาหายและเราอยากเขาได้สัมผัสความรักพระเจ้าขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในโรงพยาบาลคริสเตียนเราไม่ได้เอาใจคนไข้รักคนไข้เพื่อหวังว่าเขาจะเป็นแฟนคลับของเราติดตามเราอันนั้นคือผลพลอยได้แต่สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดทำยังไงให้เขาสัมผัสกับความรักของพระเจ้าให้เขาได้พบกับพระเจ้าเพราะนั่นคือประโยชน์สูงสุดในชีวิตของคนที่ได้พบกับพระเจ้า นะฮะและเมื่อเขาพบพระเจ้านั้นพระเจ้าก็ดูแลโรงพยาบาลนี่แหละอย่างดีนะครับเราเห็นว่าโรงพยาบาลนี้จะมาจะเป็นไงแบบไหนก็ตามแต่ในช่วงไหนเวลาไหนก็ตามแต่พระเจ้าก็ทรงปกป้องคุ้มครองดูแลเป้าหมายคือเพื่อสำแดงความรักของพระองค์ต่อไปนั้นพระเจ้าจะไม่ทิ้งพันธกิจนี้ของพระองค์นั้นขอพระเจ้าทรงนำอวยพรนะครับแพทย์พยาบาลบุคลากรทุกคนของโรงพยาบาลให้มองเห็นว่าเราตั้งโรงพยาบาลนี้เพื่อแสดงความรักของพระเจ้าปรารถนาทุกคนพบพระเจ้าพบความรักเจ้าเพราะนั่นคือประโยชน์สูงสุดที่จะตกขึ้นกับตัวของเขาเราร่วมใจอธิษฐานกันครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตากรุณาข้าหลายในการเรียนรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า และก้าวเดินสู่น้ำพระทัยของพระองค์ด้วยหัวใจที่รักเต็มเปี่ยม รักจนถึงที่สุดรักแบบหมดใจ เพื่อข้าหลายจะได้ทำได้อย่างพระเยซูทรงกระทำจึงสรรเสริญและขอบคุณในความรักความเมตตาของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรแพทย์พยาบาลบุคลากรในทุกฝ่ายทุกแผนกขอบพระคุณเจ้าที่รับการทรงดูแลจากพระองค์ตลอดจนทุกครอบครัวอวยพรผู้ที่มาใช้บริการคนเจ็บคนป่วยญาติพี่น้องที่เข้ามาได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้าและรับรู้ถึงความรักของพระองค์ที่มีต่อเขาขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าอวยพรทุกประการจึงสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ขอพระพรความรักของพระเจ้าอยู่เหนือท่ามกลางหลายสืบๆไปในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วง
กระแสชน โลกโลกดวงกมล ปุถุชน ทนราคี ใจพรครับ